ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มาแลครัวพี่หลวงจงครับ แลว่าพี่หลวงจงแกงไอ้ไหรพี่น้องเออ วันนี้พี่หลวงจงแกงดอกขี้เหล็กครับ ดอกขี้เหล็ก แต่ว่าพี่น้อง พี่หลวงจงไปหักมาครับ ไปหักแล้วเอามารูดครับ พอรูดเสร็จแล้วเอามาต้มสองสามน้ำพี่น้องเออ ให้ขมครับ ตามมาแลครับ นี่ที่พี่หลวงจงต้มไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเออ แล้วก็ปลาย่างครับพี่น้อง พี่หลวงจงแกงทอดปลาย่างน้ำเตครับ พี่หลวงขูดพร้าวหน่วยหนึ่งพี่น้องเออ แล้วก็ปั้นสะอาดเรียบร้อยครับ แล้วก็มาแลเครื่องของพี่หลวงจงครับ พี่หลวงจงติ้มไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่เกยใส่ไรไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็ใบกรูดครับ ก็ตามมาแลพี่น้องเออ เดี๋ยวพี่หลวงจงตั้งท่าก่อนนะครับ ไฟติดดึงๆ แล้วครับ บรรยากาศดีพี่น้อง วันนี้นะว่าฝนตกแล้วพี่น้องเออ ตั้งไปเลยครับ พอตั้งท่าเสร็จพี่น้อง แล้วก็พี่หลวงจงใส่น้ำเตครับ น้ำเตที่ปั้นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเออ แลตะครับนี่ อ้าย ท่าร้อนทันทีเลยพี่น้อง ดุ้งทันทีเลย พอพี่หลวงจงตั้งบนไฟครับ แลตะ ร้อนหรอยพี่น้องเออ ให้เด็ดครับ ตบ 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 แล้วก็ปล่อยให้เดือดสักเดียวครับ แล้วก็พี่หลวงจงใส่เครื่องพี่น้อง พอน้ำเตเดือดแล้วพี่น้องเออ ก็เรามาใส่เครื่องครับ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง ใส่เครื่องเลยครับ เดี๋ยวพี่หลวงจงตั้งบนนี้ครับ แล้วก็ตักเครื่องใส่เลยพี่น้อง เลยนะครับนี่ ขอสักนิดครับ แล้วก็ตักน้ำเตครับ ตักน้ำเตใส่ก็พี่น้องเออ ล้างครกครับ โบราณว่าครับ ถ้าว่าเราแกงกันครับ ตักน้ำล้างครกให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เทใส่ท่าพี่น้อง เสียงว่ามันจะชูรสพี่น้อง อันนี้เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ เทเข้าไปเลยครับ แล้วก็กวนให้เข้ากันนะครับ ให้เข้าสักแป๊บนะครับ พอน้ำเตเดือดครัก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 แล้วพี่น้อง ก็พี่หลวงจงดอกขี้เหล็กครับ ที่พี่หลวงจงต้มไว้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยแลตะครับนี่ น้ำเตเดือดครัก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 แล้วพี่น้องเออ ก็พี่หลวงจงใส่ไปเลยครับ โรยไปเรื่อยๆ ครับ โรยดอกขี้เหล็กไปครับ อ้าย พี่น้องเออ อ้าย ปลาย่างครับ ที่พี่หลวงจงแกะไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แลตะครับ เทไปเลยพี่น้องเออ โรยไปครับ ให้ทั่วกันครับ เข้ากันแรงพี่น้องเออ แกงเตขี้เหล็กแล้วก็ทอดปลาย่างครับพี่น้อง อ้าย แล้วก็รอสักเดียวแล้วพี่น้อง ได้ใส่ใบกรูดกับเครื่องปรุงครับ ก็พี่หลวงจงฉีกใบกรูดใส่พี่น้องเออ ฉีกใส่แล้วโรยไปเลยครับ โรยไปเลยครับ โรยไป โรยไป นานแล้วครับ แบบสมุนไพรบ้านๆ พี่น้องเอ้ย ดอกขี้เหล็กครับ พอแกงดับไดสุกพี่น้องเอ้ย กาพี่หลวงจงใส่เกลือครับ โรยไปเลยครับ แป้งหวานครับ โรยไปเลยครับ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องเอ้ย กวนให้เข้าพี่น้อง ตั้งสักแป๊บครับ ให้มันแดงสักนิดก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็พี่หลวงจงลองชิมแลครับ ยวบ ยวบครับ แลตานี้ กะแกงเตดอกขี้เหล็กกับปลาย่างพี่น้องเอ้ย สุกแล้วครับ เดี๋ยวพี่หลวงจงลองชิมแลครับพี่น้อง ว่ารสชาติมันยวบ ยวบไหมพี่น้อง ตักแลพี่น้องเอ้ย แลตานี้พี่น้องนี่ ผ่านเลยพี่น้องเอ้ย ชัดเจนเลยครับพี่น้อง มาครับ เอาคนลูกถ้วยครับ เดี๋ยวหลวงจงตักให้นะครับ โอ้ เลิศแล้วพี่น้องเอ้ย ตาย